Hino Dutro หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้า จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ใส่ล้อกระทะผ่า ขายราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท คอกยกสูง เปิดข้างได้ ยาว สองเมตรแปดสิบ กว้าง หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ สูง หนึ่งเมตรแปดสิบ ห้องโดยสารสะอาด อุปกรณ์ครบ แอร์เย็น ติดวิทยุ เอ็ม พี ห้า และกล้องมองหลัง เครื่องดีไม่มีไอ น้ำไม่ดัน สนใจสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ชอบกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ